สวัสดีครับ วันนี้ที่ 18 เมษายนนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งในการ ทำงานของชาวไร่นะครับ วันนี้ตามติดคุณลุงทั้งวันเลยครับ วันนี้ คุณลุงนำฟอร์ด 5,000 นะครับ 5,000 คือฟอร์ด 77 นะครับที่เรารู้กันในฟอร์ด 77 ติดหาง คาดสปริงของ นครสวรรค์สตีลนะครับ เป็นการคาดลูกหญ้าครับ เก็บลูกหญ้า คาดหน้าดินนะครับ อันนี้เรา เดินตามไม่ทันครับ เรารอให้คุณลุงกลับมาครับ อาจจะถ่ายย้อนแสงหน่อยนะครับ เทคนิคการทำอ้อยของคุณลุงนี้คือ คุณลุงจะใช้ เครื่องปลูกร่องเดียวครับ เครื่องปลูกร่องเดียวของ นครสวรรค์สตีลนะครับ ปลูกร่องห่างประมาณ 1.50 เมตรหรือประมาณ 1.50 เมตรครับ น่าจะ 1.50 เมตรได้ แล้วก็ วางสายน้ำหยดนะครับหนึ่งรอบ วางสายน้ำหยดหนึ่งรอบให้ อ้อยได้ มีความชื้นนะครับ แล้วก็ ต่อด้วย เวลาเก็บสายน้ำหยดออกแล้วต่อด้วย เอาคาดสปริงนะครับ คาดสปริงในการ เปิดหน้าดินนะครับ สังเกต ลงคาดสปริงแล้ว ดินก็จะค่อนข้างซุยนะครับ ไม่แน่นทำให้ อ้อย งอกขึ้นมาได้ง่ายนะครับ เทคนิคของแกนะครับ ที่แกใช้มา สังเกตฝั่งนี้นะครับ ส่วนมากโซนนี้จะ นิยมปลูกอ้อยพันธุ์ขอนแก่น3นะครับ ดินทางนี้จะ ถูกกับพันธุ์อ้อยขอนแก่น3ส่วนมากนะครับ ช่วงนี้ช่วง ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ อาจจะแดดจะแรงหน่อย แต่นี้ก็ประมาณ 30 ไร่ได้ครับ เดี๋ยวรอให้คุณลุงกลับมาอีกทีนึงนะครับ ถ่ายย้อนแสงนิดหน่อยครับเดี๋ยวรอฟอร์ด 5077 นี้ก็อายุประมาณ 30-40 ปีนะครับ ถือว่า ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ ตอนนี้ตั้งแต่รุ่นคุณปู่แล้วนะครับ คุณปู่ซื้อมาบุกเบิกถางป่า ถางดงนะครับ คุณปู่ เล่าประวัติคุณปู่นี่ ตอนนั้นแก เข้ามาบุกเบิกแรกๆนะครับ บุกเบิกเนื้อที่100-200 ไร่นะครับ แต่ก่อนต้องใช้คน ทางป่าบุกเบิกนะครับ ตอนนี้แกตัดสินใจขายไร่นะครับ แล้วก็ ออกรถไถมา1คันนะครับ เป็น Ford5077 นะครับ เดี๋ยวรอคุณลุงกลับมานะครับ ภาพอาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้แกจะมี บ่อบาดาล1ลูกนะครับ แล้วก็ สระน้ำ1สระนะครับ เอาไว้พักน้ำ คนทำไร่นะครับ น้ำนี่คือสำคัญมากครับ อย่างที่เขาพูดกันว่านะครับ น้ำคือชีวิตนะครับ ถ้ามีน้ำ ผลผลิตก็งอกงามครับ หลักการของแกต้อง คือสูบจากบาดาลพักไว้ในบ่ออีกนะครับ แล้วก็ ใช้เครื่อง คูโบต้าในการ อัดสายน้ำหยดนะครับ เพื่อจะได้เร็วครับ แต่ก่อนแปลงนี้มี ติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้แกถอดย้ายใส่เป็นเทรลเลอร์สำหรับ ให้มันเคลื่อนที่ได้ครับ คุณลุงกลับมาแล้วครับ คลิปนี้ ไล่มันแปลงใหญ่นะครับ ส่งยิ้ม <laughs> แต่ก่อนก็รุ่นบุกเบิกนะครับ ใครมีฟอร์ด รถไถ1คันนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ สังเกตการทำงานของหนวดกุ้งนะครับ เขาจะเปิดหน้าดินที่ แข็งๆนะ แปลงนี้โดนฝนไป2รอบนะครับ ไกลงอกและบางส่วนก็งอกแล้วนะครับ ปีนี้ถือว่าแล้งครับ แต่ก็มีฝน มาให้บ้างนะครับ เครื่องปลูกของ เครื่องปลูกร่องเดี่ยวตัวนี้จะ ใช้พันธุ์อ้อย ประมาณ800 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถือว่าใช้พันธุ์อ้อยน้อยครับ แต่แกจะปลูกร่องห่างหน่อยนะครับ ครับบรรยากาศการ ชีวิตชาวไร่ครับ ทางช่องของเรานี่จะถ่ายทอดการ ทำงาน ของ ชีวิตชาวไร่แล้วก็ทำฟาร์มนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับฝากติดตาม ช่อง YouTube นะครับ สมบัติฟาร์มลพบุรีนะครับ ขอบคุณครับ